I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นพิธีกรรมนะครับ ขอสาวทางอีสานใต้นะครับผม เคยเห็นแต่ทางภาคอีสานบ้านผมนะครับ อันนี้คือครั้งแรกเลย ที่จะได้เห็นนะครับ ฝ่ายเจ้าสาวก็อยู่อำเภอสังขะ ฝ่ายเจ้าบ่าวก็อยู่อำเภอลำดวน นะครับ แม่อยู่ไกลกันไหมแม่ ลำดวนกับสังขะแม่ แม่จ๋า อยู่ไกลกันไหม
จ้า ลำดวนสังขะใกล้กันจ้ะ
ใกล้ๆใช่ไหมแม่
จ้า
แต่แต่เราพิธีการเดียวกันเนาะเพราะว่าอยู่
อ่า
อันนี้พิธีการของอีสานใต้ป่ะแม่
ของอีสานนี่แหละของอีสานเรานี่แหละจ้ะ
เขา เอ เหมือนเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันจ้ะ
อัน อันนี้ดินเหล้านี่เจ้าบ่าวต้องกินดินี่
ไม่ต้องอันนี้เขาให้ยายตากิน ให้ยายตากินจ้ะ
อ๋อ
จ้าเขาต้องมาสู่ขอก่อนค่อยมัน
อ๋อ ครับ อ๋อ
อ่ะนั่นแหละอยากรู้ว่าสินสอดเท่าไหร่
อ๋ออันนี้คือมาพูดกันว่า
ว่าสินสอดเท่าไหร่ยัง
อ๋อไกลเกียร์ไกลเกียร์ <laughs> เหมือนขึ้นศาลเลยไกลเกียร์ <laughs> คนเฒ่าคนแก่เยอะก็อบอุ่นครับรู้สึกอบอุ่น เพราะว่า อะไรก็ตามแต่นะครับจะเป็นงานได้ก็ต้องมีคนเฒ่าคนแก่นะครับผม พิธีกรรมเหล่านี้จะเหลือหรือเปล่าอนาคตนะครับต้องดูเอาไว้นะครับน้องๆ
อันนี้แค่แค่
ถ้าน้องๆอายุแค่สามสี่ขวบเนี่ย
เต
ต้องดูพิธีกรรมพวกนี้เอาไว้
จ้า แน่แม่
อีกหน่อยเดี๋ยวมันจะเลือนหายไป นะครับจะเลือนหายไปจากสังคมบ้านเรา
ยังออยแม่ เออปนาอย่างนั้นก็นี่ให้หมดจังเด้งอย่าเจ
อันนี้ฝ่ายเจ้าบ่าว
จ้า อาอย่างนาปนาเจจัง
ก็ขอช่วยแปลให้หน่อย
อ๋อยกมา นี่กี่ควายอันนี้
แม่แม่จะพูดว่าเมียนหรือมันเมียน
เบอร์เมียน
เบ
มันเมียนเบอร์เจริญก็เมียนเย่
เบเบียน
เบอร์ใต้ก็เมียนเย่
<laughs> ครับ
เบอร์เจริญยืนก็เมียนเย่
เออ
ทำแต่ยืนก็เมียนเย่
ผมพูดคำเดียวผมฟังไม่ออกนอกนั้น
เบอร์เจริญก็ต้องทบแทบเป็นคน ทบสันทบเข้าใจไหม
แปลว่าอะไรครับเนี่ย
ทบแทบต้องสันทบอ่ะสันทบมาอีกให้มันเยอะๆไง
โอ้สมทบอีกอยู่คอนั่นไงนั่นน่ะ
สันทบ
ใส่ไปแล้ว
ต้องสันทบ ทุกคนต้องสันทบ
เออออกช่วยกันเนาะ
เนาะ ตัวช่วยกันนะ
ใช่ใช่ผมสมทบแน่นอน ตอนไหนจะวางเนี่ยผมจะสมทบนี่ ต่อยอดต่อยอด
แต่หมดด้านกี่รถตู้
มันไม่มีการผูกแขนใช่ไหมแม่ต้องต้องสมทบใช่ไหม
อ๋อ อ๋อไม่มีการนั่นแหละจะสมทบไหมยังยังช่วงนี้ตอนแต่งก่อนตอนแต่งตอนแต่งตอนนี้ยังไม่ตอน
อ๋อ นะผมจะสมทบนะเพราะว่า
ตอนตอนอันนี้มั่นตอนแต่งค่อยสันทบ
เอามัน อ๋อ
ถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่พอ
ครับ
เอออันนี้มั่นก่อน
ตอนนี้เลยถามว่าเมียนหรือมันเมียน
เมียนแล้วเมียนแล้ว
เมียนเมียนเออเมียนเมียนเมียน เออเมียนเมียน <laughs> เมียนก็คือเงินเยอะครับมันเมียนก็คือไม่ค่อยมี ครับ
รวย
เออ
จากเขมรไหน
มีตังมีตังไม่ใช่บ่เมียน
คุย
เออมีมี
โอ้ยมาขึ้นแล้วบ่ล่ะ หมดดาวเฮยเตอร์หมดดาวเฮย นู่น
พ่อจ๋าอยู่ไหน
พ่อจ้า
พ่อจ๋ามาพ่อจ๋าอยู่ไหน
ขึ้นขึ้นมาแล้วคนหนึ่ง ยังยัง เออก็ไม่เป็นไรพ่อแม่อยู่นู้นไปแต่เนี่ยนะ
สลินยากับณัฐนิน
เดินเราโม
ทีนี้ก็จะเรียกได้เต็มปากนะครับว่าเป็นคู่มั่นผัวเมีย
อ้าวที่เราโมบิขนม
เราจะมาดูกัน
กันรู้
สวมแหวนกับ ของสร้อยคอให้กับเจ้าสาว หอมเลยหอมเลยโอ้ยังเหรอยังเหรอ <laughs> อ๋อพ่อสวัสดีครับ เพิ่งจะเห็น
บ้านบ่เอาเอาไปบ้าน เอาคุยอ่ะจ้ะตรีกระยะยังก็โตอันคุย น้องๆเอา
เสื้ออ่านว่าอะไรพ่อเนี่ย เสื้ออ่านว่าอะไร สบายดีเมืองเลยบ่หรืออะไร เมืองลาวอ๋อ
ลาวสบายดีเมืองลาว เอาก็ยังสู้ทอยแม่ขึ้นตอบนะมุย
จะแม่
สู้เราไปเอาแม่ตอบ
แม่ตอบเอ้ยตาอ้อยเอ้ยแม่
อันนี้คือพิธีกรรมการคุยกันตามพิธีนะครับ
ปลา แม่ตอบนะ
เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นนะครับ
อายุมานิดับลา
อ๋อนี่ยอดยอด ยอด
เขียนโน้ตนะ แว่นมาเปียโม เจ๊เจ๊นี่แม่แม่เดี๋ยวบอยเนาะนี่
รอฟังอยู่ครับ
ค่าสินสอด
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 เออเอา
ค่าสินสอดสี่แสน
อู้
ทองแปดบาท หมูสองตัว เหล้าสองลัง น้ำอัดลมสอง เบียร์สอง สบายมาก
เออสบายมาก แม่จ๋า เออ
เพิ่งมาผมไม่ได้ยิน
<laughs>
ได้ยินบอก
เออ สบายมากนี่ไหมชอบตรงนี้แหละ
สบายมาก
ครับ
โอเค
เออ ลองดูเสร็จแล้วก็แม่จ๋า
จ้า
สวัสดีครับพี่เอสวัสดีพี่เอมาผู้ใดมาเหยียบตีนหัน ถึงใจขนาดเลย
กินให้อิ่มๆไปเลย
นี่ <laughs> เออ อ๋อแม่คุณนินนะครับ
จ้า
วังเวิ้งกับแม่จ๋า ยายทวดก็นั่งหัวเราะครับผมพอใจ มีความสุขกันครับผมชื่นมื่น อ่า
ใส่ทอง
ไม่เป็น สารคามครับ ครับ
มาไกล
ครับไป ฟังฟังได้เป็นบางคำ
อ๋อ
โชว์ด้วย
เออ หลุดเลย อ๋อเจ้าสาวก็จะสวมให้เจ้าบ่าว
เอาโทรศัพท์ไปไหนเมื่อกี้
หลุดเลยไหม
เอา ลูกก็ใจไหมวะ
นี่ดิ
เออ
เอ้ยอย่ากวน
คุณมาจากไหนคุณขออนุญาตยัง ฮะ คุณขออนุญาตยัง
ขอแล้วครับ
ขอยังขออนุญาตเขาถ่ายยังเนี่ย
ขอแล้ว
เออ
เอาเอาอันใหญ่ๆนะอันใหญ่ๆใส่
เอาจากของพี่วุฒินะใส่ให้นะ พี่วุฒิไม่หนักคอบ่
พ่อกำนันเนาะพ่อกำนัน
จะนันช้าจะนันช้า
เอ้ยวันนี้พี่วุฒิหล่อว่ะ
เออ
โอ้ปากแดงด้วย
เออ สวมได้หรือเปล่า
เออใส่แค่นั้นแหละได้แค่ไหนก็ได้เอาแค่นั้นแหละ
<laughs> เอาเอาออกดีๆเอาออกดีๆเอาออกเอาออกดีๆเออโอ้ยเจ้าบ่าวไหม
เอามา มันติดต้มหูใช่ไหม
เออ เออ
ต้องถอดต้มหูเอาก่อน อ่า เอาให้หมดเอาให้หมดวะ
หอมแก้ม หอมแก้มเลยใช่ไหม
แม่มีหอมไหมครับ
ปาด
อ๋อ ครูนินถนักเอามาฝากไว้เด้อ
อันนี้อันนี้ที่ใส่วันนี้รวมกับค่าดองไหมนี่งานแต่งโอ้ปาด เอออันนั้นอันนั้นต่างหาก แปะสี่แสนกับทองแปดบาท ในนี้ ใน ไม่รู้เหมือนกัน ทองกี่บาทนี่
โอ้
ทองครับ
เอาเอาสั่นมีสั่นด้วยเอาสั่นสั่นสั่น สั่น
หลังจากที่มอบทองแล้วนักมวยก็เข้ามุมนะครับ
เอาหอม หอมก่อนหอม หอม หอมก่อน
เออหอมหอมหอมเออ โอ้ยหอมเลย เอ้ย
หอมขึ้น
หอมเพื่อนหอมเออ
หอมขึ้นเอาหอมขึ้น เออ หอมขึ้นว่ะ ดูพี่ด้วยทำหน้า
อันนี้เขาเรียกว่าหอมอย่างถูกกฎหมาย เออถูกกฎหมายแล้วแต่ก่อนไปลักหอมอยู่ โอ้ย
สองแสนทองกี่บาท
หนึ่งแสน
อ๋อหนึ่งแสนนี่นะ อุ้ยทำไมมันเยอะแท้อ๋อ
หนึ่งแสนทองทองสามบาท
มั่นไว้วันนี้หนึ่งแสนทองสามบาท เดี๋ยววันแต่งจะเอามา เพิ่มอีก
สมทบสมทบ
ห้าบาท
เออ
เงินอีกสามแสน อะตบมือหน่อยค่ะคุณแม่
ว่าล่ะ
แม่แม่
ไปแล้วไปแล้ว
ไหมช่วยแบก
แม่กระเป๋าอยู่นี่แม่กระเป๋า
แต่งตอนไหน
แม่โยนมาทางนี้นี่
ให้โควิดออกไปก่อนนะจะได้เอารถแห่ไปด้วย
แม่แบกไหวไหมคะแม่คะแบกไหวไหม
พิธีกรรมนะครับเหมือนสมัยก่อนนะครับ
แบกให้
เอ๊ะ มันเงินมาไหมเออ อันนี้ตามพิธีกรรมเลยนะครับอันนี้ตามพิธีการเลยนะครับ ได้เงินแล้วต้องไปเลย อันนี้คือตามพิธีกรรมครับผม เสร็จหรือยังเนี่ย เอา เอา
มันไม่ได้แบก มันก็บริเวณนั้นไม่ได้ยินที่บ้านเลย ยา
เอาเจ้าบ่าวไม่ได้กินเหล้าป่ะครับ อ๋อ
โอ้ยอยากให้แกกินเลยแกเดินไม่ตรงเลย
ไม่ ต้อง ต้องกินให้หมดแก้วเลย ต้องกินให้หมดแก้วเลย เอาเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ แจกของชำร่วยก่อน อันนี้ หมาคูครับแบ่งกันหมาคู หมาคูหมาคูแบ่งกัน จ้าเอ๋ แม่จ๋า แม่จ๋า ได้แล้วของเราอ่ะ ของเราได้แล้ว <laughs> ไม่รู้พูดอะไรผมหัวเราะอย่างเดียว ครับ โอ้มูมาหลาย
ถ่ายรูปก่อนป่ะ
ได้ดูพิธีการแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไร มากมายเท่าไหร่
เอาพ่อกับแม่ก่อน
โอ้ครูเอ๋ก็แต่งตัวสวยแต่ว่ามันนี่ เอาสวัสดีครับพี่เก่งครับผม
มากับคนหล่อมากับคนหล่อมาไหม
คนรอเดี๋ยวนี้
นี่คนหล่อน้องสวัสดีค่ะ
ล้ำหน้านะเราเริ่มล้ำหน้าแล้วนะเรา เออเริ่มล้ำหน้าแล้วอย่าหุบอย่าหุบเมื่อกี้เห็นอยู่ <laughs> ฮะ
สวัสดีค่ะ ย่ามาย่าฝั่งบ้านนู้นมาหมดเลย
ตีห้า มามาถึงนี่หกโมงเอ้ยไม่ใช่
ก่อนค่ะ
เรามาถึงนี่กี่โมงวะเอง
เรียนบอก
สองโมงสองโมงเช้า
เรียนบอกอ่ะนั่งนั่งจัดจัดจัดสถานที่
ของผมนี่แหละ
ว่าแล้ว ว่าคุ้นคุ้นวะ
คุณคุณ
ยึด
คอไม่หักเนี่ยคอไม่หัก
เออ ทีนี้มอบทองเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามุมครับ รอต่อย
ต้องถูกต้องแบบนั้นเลยค่ะ
ผมยืนทำไมเนี่ย
นางที่ค่ะ
อ๋อจักแล้ว
เอาแมสออกแมสออกนะคะย่า แม่ใจเย็นเลย
แม่จ๋าไม่ต้องกลัวจ้ะเขาเช็คแล้วจ้ะแม่จ๋า โอ้ของผมกว้างไม่พอเลนกว้างไม่พอ อันนี้พ่อโคนิน พ่อแม่
ระวังโค้งโค้งระวัง จ้าเออนั่นแหละ
ผมเออนั่นแหละพ่อตรงนั้นเลยครับ
พ่อแกนั่งยากนั่งยากพ่อนั่งยาก
ได้ไหม ชิดพ่อพ่อชิดก็มาอีกจักหน่อย
นี่น่าจะนั่งได้ไหม
เออ
นั่นเลยนะครับยิ้มหน่อยครับ ให้จับมือกันได้
โอ้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจับมือกัน อืม
ขออีกอันนิดนึงครับขอ
ตดบ่โอ้ โอ้มันมาเล่นกว้างบ่ เออ
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสามอีกครับหนึ่งสองสามอีกลูกครับหนึ่งสองสาม นะครับอ่ะ
สุดยอดครับสุดยอดภาพบรรยากาศเหล่านี้นะครับ อย่าให้มีอีกเด้อมีครั้งเดียวนี่เด้อมั่นนี่ <laughs> มีแค่นี้พอแล้ว <laughs> พอแล้วอย่าให้มีอีกมั่นแบบนี้ เอาคนนี้คนเดียวพอหยุด <laughs> นี่ถ่ายกับยาย ยายทวดครับนี่ครับ ขาดบุคลากรเหล่านี้ไม่ได้บุคคลผู้มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้มี ทรงคุณวุฒิดิ นี่ครับ อบอุ่นมากครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเดิน ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าพิธีการก็เสร็จแล้ว
อ่ามองกล้องครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม
พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ
อีกรูปครับอีกรูปหนึ่ง
ถือว่าเป็น
อ่าครับหนึ่งสอง
เรื่องที่เรา ไม่เคยเห็นเนาะ เพิ่งจะได้เคยเห็นนะครับ ก็เหมือนกันกับบ้านเราแหละ อะไรกันนะ แถวอีสานเหมือนเหมือนกัน นะครับ
ไปกินไหม
ได้เยอะไหมแม่จ๋าเงินสมทบอ่ะ
ได้เยอะได้เยอะได้
ป๊าดมีแต่แบงค์พันเลย
เออมีแต่แบงค์พันขึ้นขึ้นไปเถอะ
ใครใครให้แบงค์พันบ้างไล่มาสิ
โอ้ ตรงนี้
เออ
จ้ะตรงนี้ตรงนี้จ้ะ
โอ้ยได้สามหลุมนี่ก็ไปแหงแล้วนี่สามหลุมนี่ <laughs> นี่ครับเงินสมทบนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ สมทบแม่จ๋าไปพันหนึ่ง ไม่มีเครื่องเสียงนะครับงดเครื่องเสียง งดมาถึงตรงนี้ไหม เครื่องเสียงนี่งดมาถึงตรงนี้ไหม
ไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังสุรินทร์ยังไม่ปิด ครับ
แต่เราก็เราเราก็ไม่เปิดสู้สนุกกันแบบโบราณนี่แหละดีที่สุด
ที่รีบอก
บุรีรัมย์ปิด
เออ เมียน เออเออ
เนี่ยถ้ามันเป็นเยอะๆนี่ ถ้าเขาไม่ให้ข้ามจังหวัดลำบากเนี่ย
ลำบากแล้วเฮาเนี่ยเราลำบาก
ผม
เป็นแบบเหมือนแต่ก่อน
อืม
บุรีรัมย์มันเป็นเมือง
อันนี้นานกว่าสามเดือนแล้วลักษณะ
รถดำก็จะขึ้นราคาอีกเด้อบาทนี่หลังปีใหม่นี่ถ้าเบิ้ง เพราะว่าญี่ปุ่นก็ไม่ให้เข้าอีกแล้วบาทนี่ เฝ้าซื้อเด้อพี่น้องเฝ้าซื้อ ซื้อไปจอดซื้อไปจอด
ตอนยังโควิดไม่ตลอดดินเรียนเรียน
คือธุรกิจที่รัฐบาลไม่ห้ามก็คือรถถมดินนี่แหละ เพราะว่าเราวิ่งเราวิ่งกันไม่ได้นั่นเพราะว่าคนขับก็อยู่คนเดียว
เนี่ยเนี่ย
ธุรกิจท่องเที่ยวนี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับรถตู้ครับรถตู้รถบ้านครับขายเบิด
ขึ้นรถ ขาย
คุณท็อปถ้ากระชาก
ขายถือๆสัมนะ
กระชากยังไงก็ไม่ขาดนะห้าบาท
รถบัสเห็นตอนนั้นขายสองแสนกว่าบาท
อะไร
ขายถือๆเลยรถบัสขายแล้วก็เอา
โอ้ขาด
ลากคนไปด้วยแล้ว
คนแถวบ้านไปซื้อมาเฮ็ดรถรับส่งนักเรียนไหม
ตะเลิบเอามา ตะเลิบ ตะเลิบเราอยู่ที่
ใจลอง
อ่าเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันครับเจอกันครับคลิปหน้า
รอบนี้